ข่าวฟุตบอลประจำวันที่ 15 มกราคม 2567 ขอคนละ1ไลค์แต่ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดแชร์ให้ด้วยนะ ลิเวอร์พูลมีลุ้นคว้าตัวบรูโน่ กิมาไรส์กองกลางนิวคาสเซิลด้วยราคาสุดถูก เอาแล้วไงพวกเราแฟนหงส์ว่าไง อาจจะได้เห็นนักเตะคนใหม่ก็ได้นะ หงส์เตรียมทาบทามบรูโน่ กิมาไรส์กองกลางตัวเก่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาเสริมทัพด้วยราคาเพียง 32 ล้านปอนด์ต่อฤดูกาลในช่วง 3 ปีข้างหน้าในช่วงฤดูกาลลิเวอร์พูลก็เคยได้ดีลกับกิมาไรส์มาแล้ว แต่ดาวเตะชาวบราซิลเลือกที่จะค้าแข้งอยู่กับนิวคาสเซิลเนื่องจากต้องการนำทัพสาลิกาดงไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแถมเจ้าตัวยังต่อสัญญายาวอีก 5 ปีเมื่อเดือนตุลาคม 2023 ที่ผ่านมาอีกด้วย อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของนิวคาสเซิลในปัจจุบันไม่ค่อยสู้ดีนักเท่าไหร่ทั้งเรื่องฟอร์มการเล่นและทางการเงิน มีรายงานว่าทัพสาลิกาดงขาดทุนถึง 73.4 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นจำนวนเยอะมากๆทำให้คาดการณ์ว่าสโมสรจะปล่อยตัวนักเตะออกจากทีมเพื่อนำเงินค่าตัวมาหักล้างหนี้ในส่วนนี้ ซึ่งกิมาไรส์ก็อยู่ในนักเตะที่อาจจะโดนขายเหมือนกัน เอาแล้วลิเวอร์พูลพร้อมเปย์ปะคะ จากรายงานข่าวระบุว่ากิมาไรส์มีค่าฉีกสัญญาจำนวน 98 ล้านปอนด์และทีมที่มาซื้ออาจจะแบ่งจ่ายค่าฉีกสัญญาได้เป็น 3 งวด งวดละ 32 ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งคาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลน่าจะเข้ามาทาบทามตัวบรูโน่ กิมาไรส์อีกครั้ง นอกจากลิเวอร์พูลแล้วก็ยังมีคู่แข่งจากทีมอื่นๆที่ต้องการได้ตัวกิมาไรส์ไปเสริมทัพความแกร่งในแดนกลางเช่นกัน ยังไงคะแฟนหงส์สนใจอยากได้บรูโน่ กิมาไรส์มาร่วมทีมไหมเอ่ย หรือควรเอาใครมาเสริมแกร่งในแดนกลาง เม้นมาคุยกันได้นะคะ